วันนี้จะพามารีวิวกับ Toyota Revo Double Cab 2.4 Mid Pre Runner รถปี 2023 เกียร์ออโต้ เดี๋ยวมาดูกันว่า Pre Runner คันนี้ได้อะไรมาบ้าง ด้านหน้ามาพร้อมกับไฟ LED กระจังหน้าสีดำตัดโครเมียม และล้อแม็กคันนี้มาพร้อมกับล้อแม็กแท้เดิมโรงงานขอบ 18 ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง บันไดข้าง ภายในมาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน
Wow.
หน้าจอทัชสกรีน แอร์อนาล็อก เกียร์ออโต้ เบาะหนังสีดำ และเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 27,000 กิโล ถ้าตรวจสอบพบเจอไมล์ไม่แท้เอามาคืนเราได้เลย มาดูด้านท้ายกัน ด้านท้ายมาพร้อมกับกันชนท้าย เซ็นเซอร์ถอย และกล้องมองหลัง และเครื่องยนต์คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2,400 ซีซี รถของเราทุกคันมีการซ่อมศูนย์ บริการดูแลในส่วนของตัวเครื่องยนต์ระบบเกียร์ ระบบเบรก กล่อง ECU และอื่นๆอีก 247 รายการซ่อมศูนย์ 2 ปี 20,000 กิโล หากพี่ๆออกรถไปแล้ว ไปตรวจสอบพบเจอทีหลังว่ารถของเราเคยชนหนัก พลิกคว่ำ ตัดต่อ ไม่แท้ เอามาคืนเราได้เลย เรารับซื้อคืน 100% สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ
ถ้าพี่ๆกำลังมองหารถยนต์มือสองที่มีรับประกัน อย่าลืมติดตามไลฟ์สดที่ TikTok รอบแรก 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็น รอบที่ 2 6 โมงเย็นจนถึง 2 ทุ่ม อย่าลืมกดติดตาม แล้วเรามาพบกันในไลฟ์สดทุกวันนะครับ